สวัสดีครับ พบกับพ่อค้าหมูอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อค้าหมูจะพามานะฮะนี่นะฮะ ทำปุ๋ยนะฮะบำรุงต้นไม้นะเพิ่มต้นนะเพิ่มรากนะเพิ่มใบ เพิ่มดอกเพิ่มผลนะฮะ ให้แข็งแรงนะเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะฮะ นี่เป็นไข่นะครับ พี่น้องนะไข่นะเราก็ต้องเอาเปลือกไว้นะครับใครที่ทำกับข้าวเสร็จให้เก็บเปลือกไว้นะครับ เก็บเปลือกไว้นะอันนี้พ่อค้าใช้ประมาณเอ่อห้าฟองนะ เปลือกไข่ประมาณห้าฟองนะครับเราก็มาตำให้ละเอียดนะครับนะ นี่นะครับตำละเอียด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ นะตำให้ละเอียดนะครับนะเปลือกไข่นั้นแล้วก็นำมาใส่ถ้วยนะครับนะจากนั้นเราก็นำไข่อีกหนึ่งฟองนะครับนะเนื้อไข่ข้างในนะครับ นี่นะครับนำไข่ใส่ลงไปหนึ่งฟองนะครับนะ เปลือกไข่ห้าฟองหกฟองเจ็ดฟองได้นะครับนะนำไข่มาใส่หนึ่งฟองนะฮะแล้วเราก็คนนะครับ หรือยังนะให้เราใส่ ตัวผงชูรสนะ ผงชูรสนะฮะใส่ผงชูรสไปประมาณนี้นะ ประมาณสักครึ่งช้อน โต๊ะนะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับนะพี่น้องนะ คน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 เข้าไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับนะระหว่างนะไข่นะ ผงชูรสแล้วก็ไข่แล้วก็เปลือกไข่นะพี่น้องนะแล้วก็ตามด้วยน้ำหน่อยนะฮะเติมน้ำไปหน่อยนะเมื่อกี้มันข้นเกินนะครับนะนี่นะฮะ แล้วก็คนอีกนะครับ นี่นะครับคนเสร็จแล้วนะฮะให้เราตักนะครับนี่นะครับมาใส่เลยนะครับกระถางต้นไม้ของเรานะ นี่นะฮะตักราดไปเลยประมาณ สักสองช้อนนะนะประมาณนี้นะฮะ ได้ละนะครับนะ นะฮะเห็นนะฮะ ใบที่ไหนเหลืองหรือว่าเอ่อดินนะฮะดินในกระถางเราไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะฮะดินค่อนข้างจะเริ่มหมดสภาพแล้วนะเราให้เติมโปรตีนนะฮะ เติมฟอสฟอรัสเข้าไปนะครับนะ นี่นะครับ